จีนใช้เวลาไม่ถึง 20 ปีในการพัฒนากองทัพจนกระทั่งจีนผลิตอาวุธของตัวเอง เครื่องยิงเลเซอร์ของจีนนั้นพัฒนาได้ก้าวไกลไปกว่าของอเมริกามากมาย เครื่องบินที่ล่องหนได้ ตอนนี้จีนพัฒนาไปรุ่นที่ 6 แล้ว ในขณะที่รุ่นที่ 6 ของอเมริกานั้นยังอยู่บนการออกแบบ ถามว่าแสนยานุภาพจีนกับอเมริกานะวัดกันน้ำหนักต่อน้ำหนักแล้วเนี่ยต้องแบ่งเป็น2ฉากกระทัด ถ้าจีนยกพลพรรคไปบุกอเมริกาจีนจะแพ้อเมริกา แต่ถ้าอเมริกายกพลพรรคมาบุกจีนจะแพ้จีนอย่างเด็ดขาด งานใหญ่2งานที่ประเทศจีนคือการประชุมองค์กรความร่วมมือที่เซี่ยงไฮ้เป็นงานระลึกชัยชนะสงครามถูกบรรดาชาติตะวันตก มองว่าจีนกำลังเบ่งกล้ามแสดงแสนยานุภาพ และเป็นงานรวมกลุ่มประเทศที่ต่อต้านตะวันตกนัยยะสำคัญก็คือว่าจีนกำลังจะบอกประชาคมโลก จีนวันนี้ไม่ได้อ่อนแอเหมือนกับเมื่อ 80 ปีก่อน จีนไม่เคยคิดที่จะรุกรานใคร แต่ไม่ยอมให้ใครมาบูลลี่หรือข่มเหงรังแก ถ้าใครรักสันติภาพมาร่วมกับจีน ถ้าใครรักสงครามไปร่วมอเมริกา แต่การรักสันติภาพจีนต้องสร้างแสนยานุภาพให้เข้มแข็งและมีพลานุภาพ เพื่อให้คนที่บูลลี่อย่างอเมริกานั้นไม่กล้ามาบูลลี่จีน สร้างเพื่อป้องกันประเทศและป้องกันตัวเอง ไม่ใช่สร้างเพื่อไปรุกรานคนอื่นเขา